ย่อหน้าถัดไปนะครับ การตัดสินใจที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ทำในช่วงพัฒนา Standard เก้าสิบจุดสี่ เนี่ยนะครับ ก็คือการสร้างตัวชี้วัดตัวใหม่นะครับ ที่มันเหมาะสมกับนะครับ suitable for นะครับ อุตสาหกรรมการออกแบบ Data Center อันนี้นะครับมีหน่วยงานเรียกว่า Green Grid อันหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า had already created ก็คือได้สร้างประสิทธิผลนะครับ ค่าประสิทธิผลการใช้กำลังไฟฟ้าใน Data Center ขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งคือหน่วยงานนี้ครับ หน่วยงานที่เรียกว่า Green Grid เนี่ยนะครับ เขาสร้างตัวชี้วัดขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ เรียกว่า พี ยู อี นะครับ หรือว่า Power Usage Effectiveness นะครับ แปลภาษาไทยก็ประสิทธิผลการใช้กำลังไฟฟ้านะครับ ของตัว Data Center นะครับ แล้วก็มีหลายคนเลยแหละ ที่คิดว่าสิ่งนี้นะครับ ควรจะเอาไปใช้ในมาตรฐานประสิทธิภาพพลังงานตัวใหม่นี่แหละ เพราะว่ามันเรียกว่าใช้งานกันอย่างเรียกว่าถูกรับไปใช้นะครับ แล้วก็ได้รับการใช้งานเนี่ยอย่างกว้างขวางกันมาแล้วนะครับเเดี๋ยวนะเหมือนผมค้นเอาไว้ว่า Green Grid เนี่ยมันมาจากอะไรเอ้ยมันคือหน่วยงานอะไรใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยผมก็ไปลองค้นค้นดูว่า Green Grid เนี่ยคืออะไรเอ่อมันคือหน่วยงานที่ดูเรื่องนี่เลยครับ ดูเรื่องประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับ ของ Ecosystem นะครับ Ecosystem ของ Data Center ทั้งหมดนะครับนะเพื่อที่จะมุ่งไปสู่สังคมหรือว่าเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำนะครับเนาะก็เป็นองค์กรที่ทำงานเรียกว่าระดับโลกแหละนะครับทำงานในเชิงเทคนิคนะครับนะก็ให้รู้ว่ามีหน่วยงานชื่อนี้อยู่ด้วยนะเอ่อชื่อย่อเขาเป็น ที จี จี นะแบบว่า The Green Grid เนี่ยคือคำว่า The เนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งของชื่อองค์กรเขาด้วยนะ The Green Grid นะครับเขาย่อตัวเองว่า ที จี จี นะครับ ก็เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ตั้งเมื่อปี สองพันเจ็ด อะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของประสิทธิภาพการใช้พลังงานใน Data Center โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองไปดูได้นะครับว่าสถาบันนี้เนาะ The Green Grid เนี่ยรายละเอียดเขาเป็นยังไง นี่กลับมาที่บทความนะครับ ก็ The Green Grid เนี่ยก็มีการพัฒนาดัชนีชี้วัดการใช้พลังงานตัวหนึ่งที่เรียกว่า พี ยู อี ขึ้นมาเนาะ ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วในบทความก่อนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ในบทความนี้เหมือนจะทบทวนกันนิดนึงด้วยแหละว่า พี ยู อี มันคืออะไรนะที่ที่เราพูดตรงนี้นะครับ ลองย้อนไปดูนะ ทีนี้ however อ่ะ however แปลว่าเป็น but ใช่ไหมเป็นข้อความขัดแย้ง แต่ว่า ค่า พี ยู อี เนี่ย มันเป็น ดัชนีชี้วัดในช่วงของการใช้งานนะครับ เป็น operational metric แล้วก็ขึ้นอยู่กับนะครับ rely on นะครับ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ การ ตรวจวัดนะครับ ชั่วโมงต่อชั่วโมง หรือว่าวันต่อวันนะครับ เพื่อที่จะคำนวณสิ่งนี้นะ เพื่อที่จะคำนวณค่า พี ยู อี นี้ คณะทำงานนะครับ ก็ตระหนักถึงถึงว่า ความพยายามที่จะคำนวณค่า พี ยู อี ให้มันแบบสมจริงเนี่ย realistic เนี่ย ในขั้นการออกแบบเนี่ย design stage เนี่ย มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับ การคำนวณนะครับ ที่เรียกว่าเป็นพันพันหมื่นหมื่นครั้งนะครับ แล้วก็ จะต้องไปเรียกว่าตั้งสมมติฐานนะครับ ว่าตัว Data Center เราเนี่ย เออมันจะทำงานยังไงจริงๆนะครับ เนาะมันจะทำงานจริงๆ อย่างที่ตัวผู้ออกแบบเนี่ยเขาตั้งสมมติฐานไว้หรือเปล่านะครับ ประเด็นก็คือ พี ยู อี เนี่ยมันเป็นค่าดัชนี ชี้วัดประสิทธิผลการใช้พลังงานเนี่ยในช่วงที่มันใช้งานจริงๆนะเป็น operational stage นะครับ นะเป็น operational metric แต่ว่าไอ้ตอนออกแบบเนี่ยฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าการใช้งานจริงๆเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องทำนายเอาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ พอไปพิจารณาถึง ที่ว่า อุปกรณ์ ไอ ที อะครับที่จะใช้งานจริงๆเนี่ย มันก็ไม่มีทางรู้แบบเต็มที่หรือไม่มีทางรู้จริงๆหรอกว่า ในว่าจริงๆแล้วมันจะใช้งานยังไงคือในการออกแบบก็คงวางเอาไว้ ประมาณหนึ่งตั้งสมมติฐานไว้ประมาณหนึ่งอะแต่พอไปติดตั้งใช้งานจริงๆมันก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์จริงๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะการใช้พลังงานก็จะไม่เหมือนกับการออกแบบละ แล้วก็มันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปอีกนะครับแม้แม้กระทั่งนะครับ even นะครับแม้กระทั่ง ในขณะที่ตัว Data Center เนี่ยมันกำลังก่อสร้างอยู่ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการพยายามนะครับ การพยายามที่จะคำนวณแบบ ทำนายล่วงหน้านะ predictively calculate ค่า พี ยู อี เนี่ย มันก็เลยถูกมองว่าแบบ unrealistic เนาะมันก็ไม่สมจริงสมสมจังเท่าไหร่ ครับมองว่ามันไม่ไม่สมจริงนะครับ มันไม่เป็นความเป็นจริง แล้วมันก็ Onerous for the designer onerous ตัวนี้เป็นอะไร เป็นแปลว่าอะไรครับ เปิดดิกนิดนึงนะ ผมเปิดไว้แล้วแบบนะ Onerous นี่มันหมายถึง heavy obligation ก็คือเหมือนเป็นภาระเนาะเป็นภาระหนักอึ้งเป็น burden เป็น obligation นะเป็นหน้าที่นะครับ ก็เป็นบอกว่าไอการที่พยายามจะทำนายให้มันแม่นยำเนี่ย การพยายามที่จะทำนายให้มันแม่นยำเนี่ยหนึ่งคือมันมันคงไม่สมจริงแน่ๆ มันเป็นภาระหนักอึ้งสำหรับผู้ออกแบบนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้รับคือมันไม่สามารถยืนยันได้นะ โดยผู้ตรวจรับรองระบบนะครับ อันนี้ในคลิปต้นๆเราเรารู้จักคำนี้แล้วนะ เอ เอช เจ นี่มันก็ย่อมาจากประมาณว่าเป็นทีมผู้ตรวจรับรองนะว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน standard นะครับแล้วมันก็เนี่ยไม่สามารถยืนยันได้นะและแถมยัง misleading ด้วย ก็คือเหมือนกับเป็นตัวเลขที่ชี้นำให้คิดไปผิดทางนะครับสำหรับเจ้าของเนาะเพราะว่าตัวเลขที่ถูกคำนวณได้เนี่ยมันมีแนวโน้มนะครับ likely นะมันมีแนวโน้มที่จะไม่ never นี่สื่อถึงการปฏิเสธนะมันมีแนวโน้มที่จะไม่เอ่อเรียกว่าไม่ไม่เกิดขึ้นในในในความเป็นจริงในการทำงานจริงเนาะอืมมันก็แปลว่า Data Center มันก็ดูแบบค่อนข้างเฉพาะทางเนาะไม่สามารถมีแบบอะไรอะซอฟต์แวร์หรือว่าทำนายการใช้พลังงานหรือว่าอะไรนะ operational schedule แบบที่มันแม่นยำแม่นยำได้ตารางการใช้งานมันทำนายแม่นแม่นยำไม่ได้อะไรเงี้ยย่อหน้าถัดไปนะครับ ผลลัพธ์นะครับก็คือการพัฒนาตัวชี้วัดนะแยกออกเป็นสองตัวนะแยกออกเป็นเป็น two design metrics นะครับแยกตัวชี้วัดออกไปเป็นสองตัวนะครับเอ่อก็แยกออกไปเป็นฝั่ง mechanic อันหนึ่งกับเป็นฝั่ง electrical อันหนึ่งครับฝั่ง mechanical หรือฝั่งเชิงกลนะครับก็เป็น mechanical load component นะครับ เรียกย่อ เอ็ม แอล ซี นะครับ ก็เป็นส่วนประกอบที่เป็นเชิงกลไป อันนี้ก็เป็นเป็นฝั่งแอร์อะไรเงี้ยนะครับ เป็นฝั่งเชิงกลแอร์พัดลมระบายอากาศอะไรแบบนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็น electrical loss component นะครับ ก็เป็นฝั่งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นพวกตัวเซิร์ฟเวอร์เอง ตัวอุปกรณ์ ไอ ที อี ทั้งหมดเองอะไรพวกนี้นะครับทีนี้พอพอแยกระหว่างฝั่ง mechanic กับฝั่ง electric เนี่ย มันก็ประมาณว่าสามารถคำนวณได้ได้ดีขึ้นนะครับ จากข้อมูลในช่วงการออกแบบนะครับโดยสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับตารางง่ายๆนะครับ ในมาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบแบบที่มัน realistic นะครับ แบบที่มันสมจริงสมจังหน่อยนะครับ โดยกลุ่มผู้ตรวจได้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การอัปเกรดตัว Data Center เองเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับเฉพาะฝั่ง เครื่องกลหรือว่าฝั่งไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เนาะแล้วก็ ส่วนประกอบพวกนี้มันสามารถแยกออกมาแยกแยกจากกันได้ เพราะฉะนั้น ตัว standard เองตัว standard เก้าสิบจุดสี่ เองเนี่ย ก็ จะไม่ได้เป็นตัวที่เหมือนไปผลักนะครับ เหมือนไปผลักให้ มีการลงทุนที่มันไม่ ไม่สมเหตุสมผลนะ unjustifiable นะครับเป็นการลงทุนที่ไม่สมเหตุสมผลเพื่อที่จะ พยายามทำตามข้อกำหนดของ standard ทั้งหมดได้นะครับ ก็อันนี้ตัวตัวผมเองยังไม่ได้ดูรายละเอียดของ standard เก้าสิบจุดสี่ จริงๆเนาะแต่ว่าถ้าอ่านตามย่อหน้านี้คือแปลว่าตอนแรกเลยอ่ะมันมันมองรวมกันหมดนะครับ ทั้งฝั่ง ปรับอากาศหรือฝั่งเชิงกลเนี่ย กับฝั่งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ พวก ไอ ที Equipment ทั้งหลายนะครับมองรวมกัน แล้วเวลาเราไปจัดการหรือว่าพยายามจะประหยัดพลังงาน ของ Data Center ทั้งหมด ก็แปลว่าเรากำลังทำทั้งสองอย่างนี้ปนกันอยู่นะครับ แต่ว่าพอช่วงหลังเขาแยก การมองออกเป็นส่วนของ เชิงกลคือ mechanic ที่เป็นปรับอากาศกับเชิงอุปกรณ์ ไอ ที เชิงไฟฟ้าออกจากกันเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะออกแบบแยกกันได้ ตั้งตัวชี้วัดแยกกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนไปตรวจรับรองอะไรพวกนี้ ก็จะมีมุมมองที่สะดวกขึ้นเนาะ แล้วก็ การที่พยายามจะทำตามข้อกำหนดแบบรวมๆกับทำตามข้อกำหนดของใครของมันเนี่ย ของฝั่ง mechanic กับฝั่ง electric เนี่ยก็น่าจะง่ายกว่านะครับ ก็เป็นอัน หมดเนื้อหานะครับ เหลือท่อนสุดท้ายที่จะเป็นตัวสรุปจบนะครับ summary เนาะ กับ ตัว ไทม์ไลน์นะครับ ที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ยในหัวข้อนี้ไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ย เขาสรุปมาเป็น รูปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดในคลิปถัดไปว่าสรุป ไทม์ไลน์ทั้งหมดของ Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันไล่ตั้งแต่ต้นมายังไงนะครับ ด้วยรูปภาพนี้อีกทีหนึ่งนะครับ